อาค่ะน้ำเพชรล่าสุดก่อนหน้านี้ที่คนเขาแชร์กันว่า โดนไล่กลางงานอีเวนต์อะไรเงี้ยตอนนั้นยังไงฮะ
โดนไล่กลางวงอะไรอย่างงี้ เหตุการณ์เป็นยังไงคะนั้น
คือ เหตุการณ์ใช่ไหมคะ คือเหตุการณ์มัน มันก็เป็นตามที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ คือสำหรับตัวหนูนะคะ หนูก็ไม่ได้อยากที่จะ เอิ่ม พูดออกไป เพราะว่าถ้าพูดออกไปแล้วมันก็มีแต่เสียกับเสียหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมความรู้สึกตอนนั้นนะคะมัน
อือฮึ
ความรู้สึกตอนนั้นก็ ช็อกค่ะ
อืม
อือฮึ
เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหมคะตั้งแต่อยู่ในวงการบันเทิงมา
ไม่เคยค่ะ แต่ว่าคือทางนี้ทางนั้นนะคะ
อืม
คือสำหรับหนูหนูก็คิดว่า คงไม่ได้มีใครตั้งใจออกให้มันออกมาเป็นแบบนี้อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวหนูหรือตัวผู้ใหญ่เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ คือสำหรับหนูก็มานั่งคิดๆดูแล้ว มันก็อาจจะจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าคือเราเองก็ต้องเข้าใจคนจัดงานด้วย แล้วเราก็เข้าใจพี่ๆนักข่าวด้วย เพราะว่าคือพี่ๆก็ไม่ค่อยได้เจอเพชรเนาะ ช่วงนี้มันโควิดด้วย เราเราได้มาเจอกัน เราก็อยากสัมภาษณ์กันอะไรอย่างเงี้ย แล้วแล้วเพชรก็ เข้าใจทางผู้จัดงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายแล้วแต่ว่าก็ ก็อยากให้เหตุการณ์นี้มันจบลงอย่างดีที่สุดค่ะ
อ่าฮะเราไม่ได้
จาก จากเหตุการณ์ในวันนั้นเราได้มีการคุยกับทางผู้ใหญ่บ้างปะ
อ๋อ ไม่มีค่ะ
ไม่ได้มีการติดต่อคุยเลย
ใช่ค่ะ
หลังจากนี้จะร่วมงานกันได้อีกไหมคะ
คือถ้ามันเป็นงานนะคะ หนูก็ยินดีที่จะที่จะร่วมทุกงานค่ะ แต่ว่า คืออันเนี้ยมันก็ต้องอยู่ใน scope ของงานเนาะ ต่อไปเราก็อาจจะต้องคุยให้มันดีขึ้นว่าเอ่ออาจจะให้ พี อาร์ ติดต่อกับผู้จัดการเราก่อนว่า อ่างานสัมภาษณ์ได้ไหม หรือหรือว่าถ้าจะสัมภาษณ์เป็นจิตสัมภาษณ์ตรงไหนอะไรเงี้ย มันจะได้ไม่ไม่เกิดเหตุการณ์กระทบกระทั่งกันแบบนี้อีกอะไรเงี้ยค่ะ
อืมจริงๆเขาไม่ได้บอก
จริงๆแล้วสถานะความสัมพันธ์เรากับผู้ใหญ่ท่านเนี้ยค่ะมันมันสนิทกันมากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงอะ
เอ่อ ก็ร่วมร่วมงานกันได้ค่ะ
อืมเพราะเห็นก่อนหน้านี้เหมือนน้ำเพชรก็มีเหมือนเรียกเขาว่าแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอ่อทุกคนก็เรียกว่าว่าแม่เหมือนกันค่ะ
คือจริงๆก่อนหน้าเขาไม่ได้แบบแจ้งไว้ว่าห้ามพูดเรื่องนี้พูดเรื่องนั้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คือสำหรับตัวหนูนะคะ หนูก็ลงไปทำฟันวีเนียร์ใหม่ที่ที่ภูเก็ตอะค่ะ แล้วก็หนูใช้ชีวิตอยู่ภูเก็ตมาแบบเกือบเดือนแล้ว หนูก็ไม่ค่อยรู้detail อะไรเท่าไหร่ คือพอเขาเชิญมามาที่งานอะไรเงี้ย แล้วก็มันเป็น คือหนูก็ยังดำรงตำแหน่ง Miss Earth Thailand สองพันยี่สิบ อยู่ ยังไม่ได้อำลาอะไรเงี้ยค่ะ หนูก็คิดว่ามันคงเป็นหน้าที่ของหนูที่ที่หนูจะต้องมาร่วมงาน หนูก็จะต้องแบบบินมาจากภูเก็ตอะไรเงี้ย แล้วก็ส่วน ในงานหนูก็ไม่รู้ว่าเป็น พี อาร์ เป็นใครอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่ไม่มีใครบีบอะไรหนูก่อนเลย แล้วก็ในงานนะคะ มันก็พอเสร็จจาก part แถลงข่าวแล้ว หนูก็กำลังจะกลับแล้ว แต่ว่าพอพี่ๆขอสัมภาษณ์หนูก็ยินดี หนูก็ไม่ได้เจอพี่ๆตั้งนานแล้วคิดถึงก็ก่อนที่จะกลับภูเก็ตอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ ไม่ไม่คิดเหมือนกันค่ะแต่ว่าเอาเป็นว่าหนูก็ต้องขอโทษด้วยนะคะขอโทษทั้งพี่ๆนักข่าวก่อนเลยเพราะว่าในวันนั้นทุกคนก็ต่างตกใจเนาะแต่ว่าอ่าแล้วก็ขอโทษทั้งผู้จัดงานด้วยนะคะที่ที่หนูก็ไม่คิดเหมือนกันคือหนูเองก็รู้สึกไม่ไม่รู้สึกไม่ดีเลยที่ที่เหตุการณ์มันออกมาเป็นแบบนี้ไม่อยากให้ใครต้องมาว่าใครเพราะอีกอย่างหนึ่งตรงนั้นมันก็เป็นเวทีของหนูเองด้วยค่ะ
เอาจริงๆเหตุการณ์เนี้ยถูกแชร์ไปเยอะมากมันกระทบต่อชื่อเสียงเราไหมคะ
ไม่ไม่ค่ะก็คือเหตุการณ์ในวันนี้ก็เหมือนกับว่ามีคนเข้ามาให้ความแสดงความเห็นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือหนูก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ที่เห็นใจหนูแต่ว่าคือหนูก็รู้สึกว่าเรื่องเรื่องนี้อะค่ะเราไม่เอามาพูดกันแล้วดีกว่าอยากให้มันแบบผ่านไปวันนั้นก็ทุกคนลืมกันไปเถอะเนาะ
อือฮึ
แล้ว part ที่มีคนมาซ้ำเติมเราเราจะทำยังไงดีคะ
หนูก็รู้สึกว่าชีวิตหนูมันอยู่กับเหตุการณ์ที่คนรุมด่ารุมซ้ำเติมรุมอะไรอย่างนี้มาโดยตลอดแล้วอะค่ะคือเจ็ดปีที่ผ่านมามันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้แรงขึ้นไปกว่าวันที่วันแรกที่หนูโดนเท่าไหร่หนูก็ชินแล้วค่ะ
อืม
อืม
ไม่ได้น้อยใจหรือว่าแบบอะไรอย่างงี้
มันก็มีบ้างค่ะที่น้อยใจแต่แบบว่าเราก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากที่จะ ignore แล้วก็เอ่อไปเที่ยวซะไปทำอะไรซะให้ตัวเองรู้สึกแบบปรับ balance หา balance ที่ที่ตัวเองแบบโอเคอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำงานต่อไป
อือฮึ
กลับบ้านมามีร้องไห้ไหมว่าอุ๊ยทำไมเราต้องมาเจออะไรอย่างนี้ต่อหน้าคนตั้งเยอะอะ
ค่ะ ก็นอยนอยอยู่นะคะแต่ว่าคือสุดท้ายแล้วกลับบ้านมาเราก็เจอคุณแม่อะไรคุณแม่ก็แบบเป็นห่วงอะไรเงี้ยเจอน้องหมาเจอคุณแม่ก็แบบก็ดีขึ้นเยอะค่ะ
อือฮึอ่ะอีกเรื่องหนึ่งกล่องที่เห็นล่าสุด
ส่งมาอีก
ยังไงฮะสัมมนาคุณตกลงมีไหมฮะ
ไม่มี
อ๋อก็คือเมื่อวานตอนประมาณสี่ห้าโมงเย็นนะคะมีพัสดุเคอรี่ได้มาส่งที่บ้านค่ะก็
ค่ะ อือฮึ
คือเพชรก็ตอนแรกก็ลังเลใจว่าจะเปิดดีไหมหรือว่าจะส่งกลับหรือว่าจะยังไงเพราะว่าเราเป็นของที่เราไม่ได้สั่งอะไรเงี้ยแต่ก็คงคิดว่าคือเพชรเองก็อยากที่จะจบดราม่าเรื่องนี้เพราะว่าคือส่วนตัวเองนะคะเพชรก็เป็นคนที่ชื่นชอบพี่พิมพ์แล้วก็คือชื่นชมในความเก่งของเขาแล้วก็ในการช่วยเหลือคนของเขาคือเพชรติดตามมาตลอดเนาะ
อือฮึ อือฮึ
คือเพชรก็ไม่ได้อยากให้เหตุการณ์มันออกมาเป็นแบบนี้หรอกแต่ว่าคืออยากที่จะให้ทุกคนเข้าใจเพชรนิดนึงนะว่าในฐานะที่เป็นแฟนคลับชื่นชอบอะก็อีก part หนึ่งแล้วก็ในส่วนของการซื้อของเพชรเป็นผู้ผู้บริโภคเพชรเป็นลูกค้ามันก็อีก part หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเพชรสั่งของแล้วเพชรรอของนานอะไม่เป็นไรแต่ว่าเพชรแค่อยากได้ของครบจบในออเดอร์เดียวสุดท้ายเนี่ยพอมันไม่ได้เพชรก็ทวงถามเป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยพอมันเกิดเหตุการณ์แบบเขาจะส่งของมาให้เขาจะส่งนั่นมาให้คือเพชรก็อยากพิสูจน์ว่าจริงหรือเปล่าแค่นั้นเองค่ะแล้วพอเปิดออกมามันไม่ใช่คือแบบในเหตุการณ์วันนั้นที่ขำเนี่ยเพราะว่าคืออยากมองมันเป็นเรื่องตลกอะเออคือเปิดออกมาแล้วไม่ตรง
อือฮึ อือฮึ อืม
เปิดออกมาครั้งที่สองก็ไม่ตรงปกอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเป็นเรื่องตลกอะเนาะแต่ว่าพอแบบสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องขอบคุณทางบริษัทพิมรี่พายคอสเมติกนะคะที่ส่งของสมนาคุณมาให้นะคะ
อือฮึ แปลว่าเราก็ได้แล้วใช่ไหมครับ?
ก็ ใช่ค่ะก็ได้แต่ว่าคือจริงๆแล้วอะอยากที่จะบอกทุกคนว่าเวลาที่เราซื้อของออนไลน์อะเราช้อปปิ้งเราอยากซื้อเราซื้อของเราก็แค่อยากได้ของเราไม่ได้อยากได้ของแถมหรือว่าไม่ได้อยากได้อะไรหรอกค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคือเพชรก็รู้สึกว่าเพชรก็นอยนะเพราะว่าคือเพชรก็เปิดก็โดนด่าไม่เปิดกล่องก็โดนด่าอัดคลิปก็โดนด่าไม่อัดคลิปก็โดนด่าคือทำอะไรก็โดนด่าหมดเลยแล้วสุดท้ายแล้วคือเพชรต้องทำยังไงคะ
อือฮึ
และกับตัวเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนแบบว่าเป็นคนกลางที่มาประสานงานกับเราที่จนกลายเป็นเหมือนแบบเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
คือหลังจากวันนั้นเพชรก็ไม่ได้สนใจเจ้าหน้าที่คนนั้นอีกเลยอะค่ะเพราะว่าคืออยากให้มันจบจบไปอะไรเงี้ยแล้วส่วนไลฟ์เมื่อวานนี้ใช่ไหมคะในการเปิดกล่องก็คือเจตนาเนี่ยก็คืออยากให้ทุกคนเห็นชัดๆไปเลยอะไรเงี้ยคือเพชรก็รู้สึกแบบรู้สึกนอยนะว่าเราแค่สั่งของเราแค่เราแค่ซื้อของเป็นผู้บริโภคคนนึงแล้วก็มาโพสต์เหมือนแบบตามหาของอะแล้วโพสต์ขอความช่วยเหลือหรือว่าหาแบบเขาเรียกว่าคำตอบที่เรามันไม่ได้คำตอบอะเนาะอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายมันมันแบบนอยมาอย่างงี้มันก็เออโอเคเราก็
อือฮึ เห็นเขาส่งข้อความมาด้วยใช่ไหมครับ เรื่องอะไร ความดังหรืออะไรของ ใช่ไหม อันนั้นอะไรนั้น
เอ่อ อันนั้นมันเป็นการคอมเมนต์ค่ะจากจากพนักงานคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ติดต่ออะไรกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ายังไงก็ขอบคุณทางบริษัทมากๆนะคะที่อ่า
อ๋อ อือฮึ
service ลูกค้าได้อย่างดีแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุดแล้ว
เห็นว่าวันมีการขอโทษไปยังพี่พิมพ์ด้วยใช่ไหมคะใน
อือฮึ
คือหนูก็อะไรที่โพสต์แล้วที่มันเป็นอารมณ์อะค่ะคือหนูก็รู้สึกว่าถ้าเกิดอะไรที่หนูผิดนะหนูก็รู้สึกว่ามันก็ต้องขอโทษอันเนี้ยหนูก็ต้องขออภัยทางทีมงานทางบริษัทบจกพิมรี่พายจำกัดถ้าเกิดว่าเราโพสต์อะไรที่มันเป็นข้อความที่มันเป็นอารมณ์ก็คือทำทุกอย่างไปเวลาบางครั้งมันมีแบบมันมีมันมีบ้างอะเพราะว่ามันเป็นอารมณ์แต่ว่าพอเคลียร์เสร็จแล้วคือเคลียร์ปัญหาทุกอย่างเสร็จแล้วมองในมุมของเรามองในมุมของเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจได้แล้วก็ก็ปล่อยให้มันผ่านไปค่ะ
ตอนนี้เราก็ไม่ได้ติดใจอะไรแล้ว
อืม
ไม่แล้วค่ะ
เห็นเนาะ
โอเค
โอเคค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ